มันจะเป็นอย่างไรครับ ถ้ามันมีหมัด Galaxy Impact ที่ปู่กราฟใช้ในเกม Blox Fruits โอเคก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ในคลิปนี้นะครับทุกคนผมจะพาทุกคนนะครับไปดูนะครับทุกคนสกิล Galaxy Impact กันนั่นเองนะครับว่ามันเป็นสกิลยังไงนะครับทุกคนเป็นสกิลที่จริงๆแล้วในเรื่องของวันพีซนะครับทุกคนมันเป็นสกิลของทางด้านของกราฟนั่นเองนะครับสำหรับ Galaxy Impact นะครับทุกคนก็มันเป็นสกิลหนึ่งเลยนะครับที่ค่อนข้างที่จะสวยใช้ได้นะครับทุกคนแล้วเป็นสกิลหนึ่งเลยที่อาจจะติดลำดับที่เท่ที่สุดในเรื่องก็ได้นะครับสำหรับสกิลนี้นะผมบอกได้เลยว่าใครที่ไปดูอนิเมะมาแล้วบอกได้เลยนะครับว่าบอกได้เลยว่าโคตรเท่นะทุกคนใครที่ยังไม่ดูก็น่าจะเป็นตอนที่กราฟนะครับไปถล่มเกาะของหนวดดำนั่นเองนะครับทุกคนก็ใครที่ยังไม่ไปดูก็สามารถไปดูได้นะครับทุกคนซึ่งค่อนข้างที่จะเฟี้ยวนะสำหรับสกิลนี้นะทุกคน แต่ เขาก็ได้พ่ายแพ้ไปอยู่ดีนะครับสำหรับกราฟนั่นเองนะครับทุกคนแต่ผมขอจะไม่ spoil แล้วกันเอาแต่กู spoil ไปแล้วนี่หว่า โอเคนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้เดี๋ยวมาประกาศแจกกันก่อนนะครับว่าคลิปที่แล้วนะครับทุกคนที่ผมได้ถามไปนะครับว่าตัวละครอะไรนะครับเป็นตัวละครที่ใช้ผล Gravity นั่นเองครับทุกคนก็จะมีทางด้านของหลายคนที่ตอบเข้ามานะครับทุกคนแล้วก็หลายคนที่ตอบเข้ามาบางคนนะครับเขาไม่ได้กดติดตามนั่นเองนะครับทุกคนเลยผมไม่ได้เลือกเขามานะครับทุกคนแล้วก็ผมจะให้เฉพาะคนที่กดติดตามผมเท่านั้นนะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของน้องคนนี้นั่นเองนะครับทุกคนที่กดติดตามผมแล้วก็คอมเมนต์มานะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของตัวฟูจิโทระนั่นเองนะครับทุกคนที่ตอบมานะครับทุกคนแล้วก็คนที่ไม่ได้อย่าเพิ่งเสียใจไหมนะครับทุกคนแล้วก็กติกาก็คือกดติดตามนะครับแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปนะครับทุกคนก็กดคนละ1แชร์1ติดตามแล้วก็กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับทุกคนก็ใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับทุกคนแล้วก็คำถามต่อไปนี้นะครับทุกคนก็จะมีคำถามว่าใครนะครับเป็นคนที่ใช้ผลประตูนั่นเองนะครับทุกคนก็จะเป็นใครนะครับทุกคนก็สามารถตอบเข้ามาได้นะครับทุกคนว่าใครใช้ผลประตูนะครับทุกคนแล้วก็กติกาเหมือนเดิมก็คือกดติดตามกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด subscribe แล้วกดกระดิ่งนะครับทุกคนแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปนะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนแล้ววันนี้นะครับทุกคนผมจะพาไปดูนะครับสกิลของ Galaxy Impact กันนั่นเองนะครับทุกคนว่ามันเป็นสกิลยังไงนั่นเองครับทุกคนทุกคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับว่าหมัดในเกมเนี่ยมันจะมีหมัดอยู่หนึ่งหมัดนะครับทุกคนซึ่งมันเหมือนกับหมัดที่กราฟใช้นะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของหมัดนี้เลยนั่นเองนะสำหรับหมัด superhuman นะคือหมัดเป็นหมัดมนุษย์ธรรมดานั่นเองนะทุกคนคือแบบมันไม่ใช่แบบพวกหมัดมังกรอะไรอย่างนี้นะทุกคนเป็นหมัดที่แบบสายมนุษย์ธรรมดาของเราอย่างเล่นนะครับทุกคนแล้วก็ก่อนที่มันจะมาเป็นหมัด superhuman V2 ก็ต้องมี V1 ก่อนนะครับทุกคนก็นี่นะเป็นทางด้านของหมัด V1 เลยนะครับทุกคนแล้ววันนี้นะครับผมจะพาไปดูนั่นเองนะครับว่าหมัด Galaxy Impact ของเรานะครับทุกคนอาจจะเป็นหมัด V3 ของกราฟหรือเปล่านะครับทุกคนเป็นหมัด Superhuman V3 หรือเปล่านะครับทุกคนก็อาจจะใช่นะครับทุกคนนี่เอาละใครมาวะเนี่ยก็อาจจะใช่นะครับทุกคนอาจจะเป็นหมัด Superhuman V3 นะครับทุกคนซึ่งค่อนข้างที่จะเท่นะ ค่อนข้างเฟี้ยวใช้ได้นะครับสำหรับสกิลนะทุกคนคือแบบสามารถรวบมังกรได้หมดเลยนะครับทุกคนสำหรับสกิลนะทุกคนโอเคใครที่พร้อมไปดูกันแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันเลยนะครับทุกคนแล้วก็ขอคนละ1กำลังใจ1ติดตาม1 subscribe นะกดยังทุกคนกดยังครับทุกคน ถ้าทุกคนกดแล้วก็ช่วยกันกดหน่อยนะทุกคนกดแล้วก็ช่วยกันกดอีกแล้วก็กดแชร์นะครับทุกคนใครที่อยากได้ก็ตอบกันเข้ามาเยอะโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูคลิปกันได้เลยนะครับทุกคน ไป let's go โอเคนะครับทุกคนและนี่ก็จะเป็นคลิปนะครับที่ผมได้ทำการไปหามานั่นเองครับทุกคนซึ่งมันเป็นคลิปที่Galaxy Impact นะครับทุกคนเป็นคนใช้นะครับทุกคนและนี่ก็เป็น map Blox Fruits นะครับทุกคนซึ่งมันเป็น map Blox Fruits โดยตรงจากทางเกมเลยนะทุกคนแล้วก็มีมังกรประมาณหลายตัวมากเลยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยและอันนี้น่าจะเป็นแอดมินหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นใครสักคนที่ใช้พลังของแอดมินหรืออะไรสักอย่างก็เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยดีกว่านะทุกคนว่าเป็นไงอู้เสียงมันขอเบาเสียงก่อนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะทุกคนโอเค มา คือยังไงเอ้ยในเกมมันทำอะไรวะเฮ้ยในเกมมันทำอะไรเนี่ยเฮ้ยโอเคทุกคนมาเดี๋ยวเราพาไปดูเลยนะมา let's go และนี่ก็จะเป็นท่าของ Galaxy Impact นะครับทุกคนแล้วก็คือตอนแรกนะทุกคนคือมันจะมีแบบเห็นบ้างคือมันจะมีมังกรแบบหลายสีนะมีสีอะไรบ้างอะอาจจะมีสีที่มันอาจจะยังไม่เข้ามาในเกมนะทุกคน อันนี้จะเป็นสีฟ้านะทุกคนแล้วก็นี่เป็นสีเขียวนะทุกคน อันนี้สีม่วงเฮ้ยไอสีพวกนี้มันมีอยู่ในเกมอยู่ปะรู้สึกเอ้ยไอสีนี้มันยังไม่มีเลยไม่ใช่หรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เนี่ยไอสีม่วงเนี่ยมีอยู่ในเกมปะวะเนี่ยไอสีนี้มันมีเหรอผมว่าสีนี้มันไม่มีนะทุกคนผมว่านะมีด้วยเหรอวะแป๊บนึงนะผมขอไปดูก่อนนะทุกคนสีนี้มันไม่มีไม่ใช่เหรอวะ หรือว่า อาจจะเป็น spoil อัปเดตล่วงหน้าว่าจะมีสีอะไรเข้ามาใหม่วะเดี๋ยวก่อนนะ เนี่ยจริงๆมันมีแค่สีแบบพวกนี้นะคนมีแค่สีแบบพวกนี้เองนะ หรืออาจจะเป็นสีพวกสองสีนี้ก็ได้นะบนที่เป็นสีลับอยู่นะอาจจะเป็นแบบสองสีนี้ที่เป็นสีลับอยู่ก็ได้นะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสีมังกรอย่างนี้ด้วยอุ้ยโคตรเท่นะทุกคนอาจจะเป็นแบบสีลับ spoil สีลับออกมาใหม่นะทุกคนแล้วก็สีพวกนี้คือใช้ Robux ซื้อไม่ได้นะทุกคน โอเคแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพาไปดูกันต่อเลยไปอาจจะเป็นสีลับนะครับทุกคนนี่เห็นปะสีลับแบบฟันทองเลยดูดิโอ้โหคือเปลี่ยนสีไม่พอเปลี่ยนทั้งฟันด้วยทุกคนดูดิมาจังหวะนี้เขาได้ใช้ท่าของ Galaxy Impact แล้วเห็นปะคือมันจะเหมือนในเรื่องเลยไปเห็นปะเนี่ยเห็นปะคือแบบสีมันจะเป็นแบบเหมือนในเรื่องเลยทุกคนเห็นปะ เหมือนในเรื่องเลยดูดิ เห็นปะมันแบบเนี่ยดืบกระโดดแบบกระโดดไปอย่างงี้แล้วก็แบบ แล้วก็สีมันจะเป็นแบบเหมือนลุงๆเหมือนในเรื่องเลยทุกคน ปึ๊บยังไงจังหวะนี้ กระโดดขึ้นไปบนฟ้าแล้วใช้ Galaxy Impact แล้วยังไงต่อ รู้สึกว่ามันจะเป็นแบบสีแดงเห็นปะเห็นปะมันจะเป็นสีแดงอย่างงี้เว้ยมันเหมือนแบบตอนแรกเว้ยที่ผมดูอะผมนึกว่ามันจะเป็นหมัดแบบเกียร์5ลูฟี่เกียร์5ทุกคนแบบที่มันต่อยไคโดนะทุกคนผมนึกว่าเป็นหมัดลูฟี่เกียร์5ที่มันต่อยไคโดแต่มันไม่ใช่นะทุกคน นี่เห็นปะเนี่ยคือมันเป็น Galaxy Impact เลยเว้ยแบบแล้วตรงนี้ข้างหลังก็คือมันเป็นคาเฟ่อะไรอย่างงี้นะเห็นปะเป็นคาเฟ่อะไรอย่างนี้เลยคือมันแบบโอ้โหมันคืออาจจะเป็นของจริงที่จะเข้ามาในอนาคตก็ได้นะทุกคน ดูโคตรเท่ดูดิ จังหวะนี้ยังไงต่อนะถล่มลงมาตูมจังหวะนี้ตอนแรกมันยังไม่มีอะไรนะทุกคนแล้วมันจะระเบิดที่หลังตามมาที่หลังแล้วตูม Galaxy Impact โอ้โหยังโหด เวอร์จัดดูดิ โอ้โหอันนี้คือน่าจะเป็นการ spoil ล่วงหน้านะทุกคนสำหรับ การอัปเดตที่จะเข้ามานะทุกคน สำหรับ Galaxy Impact นะทุกคนดูดิ ยังโหดเลยอ่ะ จังหวะนี้แล้วก็ตูมลงไปโคตรโกงนะทุกคนคือแบบโกงจัดๆเลยโอ้โหจังหวะนี้ตูม โกงดูดิโอ้โหแล้วสีมันเป็นอย่างนี้นะคือสีมันจะแตกต่างเลยนะทุกคน คือเฟี้ยวจัดเลยอะทุกคน แล้วใครมันคอมเมนต์ว่าเนี่ยถ้าเหมือน GPO แต่มันแต่ GPO มันก็แบบนี้เหมือนกันนะทุกคนเนี่ยไอ GPO มันก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะผมว่านะทุกคนเดี๋ยวผมจะดูสำหรับของทางด้านของ GPO นะ โอ้แล้วเสียงแม่งดังอ่ะอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของเกม GPO นะทุกคนหรือมันก๊อปกันมาวะทุกคนอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นทางด้านของ GPO GPO ก็สวยนะดูดิตูม โอ้โหดูดิอันนี้เป็นทางด้านของ GPO นะทุกคน โอ้โห ผมว่ามันก็สวยพอกันเลยนะทุกคนผมว่านะ ค่อนข้างที่จะโหดเลยนะ โอ้โห Galaxy Impact จังหวะนี้ คือแบบโหดจัดนะทุกคน แบบตูมลงไปโหดจัดเลยวัยรุ่น โคตรเฟี้ยวโคตรเท่โคตรเบอร์โคตรอันตรายนะครับทุกคนสำหรับอันนี้นะ เท่จัด จังหวะนี้คือแบบโคตรเฟี้ยว แบบตูมลงไป ชืบตื้มแล้วก็ระเบิด ตูมน้ำมังกรยังยืนนิ่ง มั <laughs> งกรยังยืนนิ่งแบบไม่ขยับเขยื้อนเลยนะทุกคนเลยดูดิ แบบยังยืนนิ่งเลยนะ ดูดิคือแบบแทบไม่เป็นไรเลยอะดูดิ โอ้โหแบบเฟี้ยวจัด ชืบ แล้วก็แบบแต่ถ้ามันชาร์จนานอยู่นะทุกคนผมว่านะก่อนที่ Galaxy Impact จะไปลงผมว่ามันหรือแบบถ้าเป็นพวกผมอะคือน่าจะหนีกันหมดละหรืออีกอย่างหนึ่งเลยก็คือถ้ามันจะหนีไม่ได้คือมันจะติด cutscene นะครับทุกคน อาจจะติด cutscene นะทุกคนผมว่านะท่านี้นะ อาจจะติด cutscene แบบคนที่ดูคนที่โดนเราอาจจะแบบดู cutscene เราอยู่ก็ได้นะครับทุกคน คนที่โดนอยู่อาจจะติด cutscene เราได้นะครับทุกคนแล้วก็ทุกคนก็อาจจะงงนะว่า cutscene เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับทุกคนก็คือ cutscene ก็จะเป็นทางด้านของเหมือนผล gravity นะครับทุกคนที่แบบเราจะขยับตัวไม่ได้นะครับทุกคน cutscene จะเป็นอย่างนั้นนะทุกคนคือค่อนข้างที่จะโกงนะสำหรับผล gravity นะคือตอนนี้ผล gravity ของเราก็ยังไม่ได้โดน nerf นะ ยังโกงเหมือนเดิมนะทุกคน คือโกงยังไงก็โกงวันยังค่ำนะทุกคนแต่อีกสักพักเดี๋ยวก็โดน nerf นะสำหรับผล gravity ของเรานะทุกคน เดี๋ยวอีกสักพักก็โดน nerf แล้วตอนเนี้ยคือตอนนี้ปล่อยให้เขาแบบได้ใจไปก่อนนะครับสำหรับคนที่เล่นผล gravity นะเพราะว่าตอนนี้ผล gravity คือผมว่าเอาตรงๆนะผล gravity คือตอนนี้มันถ้าคนเล่นเป็นเก่งๆนะผมว่ามันโกงกว่ามังกรอีกนะทุกคน คือการติด cutscene แต่ละทีเนี่ยคือแบบโอ้โหบอกเลยว่าแบบขยับตัวไม่ได้นะคนแข็งเป็นตะกอไอ้แข็งเป็นต้นไม้อะ แม่งแบบขยับตัวแทบไม่ได้นะทุกคน คือแบบอยู่นิ่งเลยอยู่นิ่งให้ศัตรูตีเราฟรีนะทุกคน แต่มันก็ต้องชาร์จนะครับทุกคนถ้าหนีทันก็คือมันจะหนีได้เลยแต่วงมันจะใหญ่มากนะสำหรับผล gravity นะทุกคน ผมว่า patch หน้าคือน่าจะ nerf นะทุกคนไม่น่าแบบให้มันโหดขนาดนี้นะสำหรับ patch หน้านะทุกคน โอเคถ้ามันติดมันก็จะเป็นแบบขึ้นไฟอย่างนี้นะครับทุกคนแต่มันไฟมันก็อยู่ไม่นานนะทุกคน เราต้องรีบแบบทำเวลานะทุกคนไม่งั้นแบบไฟมันก็จะหมดนั่นเองนะทุกคน เราต้องรีบทำเวลาหน่อยนะนี่เห็นปะ ถ้าเราแบบรอนานเกินแบบไม่ยอมใช้ skill คือไฟมันก็จะหมดแล้วก็ต้องมาเก็บ stack ใหม่นะทุกคนหมัด Galaxy Impact ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะทุกคนนี่เราดู skill เห็นปะแล้วดูแบบดูวงทุกคนดูวง คือวงมันใหญ่มากดูดิ แต่มันก็ไม่ได้ใหญ่แบบเวอร์แบบอะไรขนาดนั้นแต่มันก็แบบถือว่าใหญ่อยู่นะผมว่าเห็นปะมันสามารถเล็งได้ด้วยเห็นปะเห็นปะเล็งได้หมดเลยเห็นไหมแบบความไกลของมันก็ประมาณนี้นะทุกคน ก็ถือว่าไกลอยู่นะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ไกลจนเวอร์เลยขนาดนั้นนะผมว่านะแต่ก็ไกลอยู่เนี่ย skill อย่างนี้เห็นปะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะผมว่าถ้าติด cutscene ก็อาจจะเป็นแบบของผล Gravity ก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้ cutscene มันเริ่มกันเข้ามาเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นผล Room หรือผลอะไรต่างๆทุกคนก็จะเห็น cutscene อะไรอย่างนี้นะ ผล Room ก็ยังไม่ rework สักทีนะทุกคนเห็นปะมันจะเป็น cutscene อย่างนี้นะผมว่า Galaxy Impact ก็น่าจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะถ้าโดนเข้าไปเต็มๆนะทุกคนก็จะมีขั้นแบบเจ็บจุกอยู่บ้างนะทุกคนไม่งั้นก็แบบอาจจะตุยนะทุกคนคือแรงมากเลยนะสำหรับผล Gravity นะทุกคนแต่ถ้า Galaxy Impact มันจะแรงขนาดไหนนะทุกคนอาจจะเป็นหมัด Super Human V3 หรือเปล่านะสำหรับหมัด Galaxy นะ Impact นะทุกคนใครอาจจะไปรู้นะทุกคนโอเคก็น่าจะมีมานี้แล้วกันนะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับทุกคนก็ทุกคนคิดเห็นกันไงนะสำหรับหมัด Galaxy Impact นะทุกคนว่ามันจะเข้ามาจริง ๆ หรือเปล่านะทุกคนหรืออาจจะเป็นการหลอกลวงหรืออาจจะเป็น fan-made หรืออาจจะเป็นอะไรแต่ผมว่าไม่น่าใช่ fan-made นะผมว่าน่าจะของจริงนะทุกคนก็ถือว่าเท่ใช้ได้นะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขออนุญาตลาตัวไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขออนุญาตลาตัวไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ภายในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับแล้วก็ใครที่อยากได้ของอะไรต่างๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาทางคลิปวิดีโอใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมจะผู้โชคดีนั่นเองนะครับทุกคน